แต่ละ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ ทุกคนนะครับเนาะ เรามาเจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ วันนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลสิพาพี่น้องมาลองวาวตัวใหม่นะครับ ขนาด150เซนติเมตรครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่12ครับพฤษภาคม2564ครับอู้ลม ไปฟังได้เกิดลม
เออฟัง
อุ้ยแบบแห้ง นี่ครับพี่น้องลมแห้งครับ เดี๋ยวมามึงครับว่าสิเป็นยังไงเนาะครับเนาะสิขึ้นบ่ ครับลมแบบแห้งครับ ตอนนี้ เพราะว่าฝนกำลังสิตกเนาะครับเนาะผมกะจอบลมฝนครับ นี่ครับ คนปล่อยวาว สภาพงานวาวอู้ลมแบบแห้งครับ มันไปฟังไหนวะ คุณบ่ มา เดี๋ยวมามึงกันครับ สิขึ้นบ่ เก้อปล่อยนี่เด้อ เดี๋ยวสิดึงเสือกขึ้นติ เดี๋ยวมามึงกันครับว่าสิขึ้นบ่ ขึ้นครับ แต่ลมแห้งอีหลีครับมื้อนี้ ครับ เลี้ยนให้ใกล้ก็คงสิขึ้นผมว่า ทางอุดรแจ้งแจ้งปางครับฝนกำลังสิตกครับอุบลเนาะครับเนาะ กะว่าฝนสิตกประมาณสัก10นาที15นาทีลมก็สิมาก่อนครับผมก็สิ ฉวยโอกาสครับ <laughs> ฉวยโอกาสเอาวาวมาแล่นเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจั่งใด ครับฝนกำลังสิตกครับ ฝนใหญ่กำลังสิมา เอาบ่ เอาบ่ อะไป ไปปลดให้เนี่ย ปลดเข้าเลยเด้อ ครับอยากเอียงไปฟังกันครับพี่น้องอยากเอียงไปฟังกันเด้อครับเด้อ ไปฝ่าไอ้ลูก ครับ อยากเอียงไปฟังกันครับอยากหมุนไปฟังกันแป๊บนึง ปลดมาเลย พอดีย่านมันถือบ้านเพิ่นนะครับก็เลยบ่ดึงบาวไว้นะครับ อยากหมุนไปฟังกันนะครับอาการวาวหมุนก็คือว่าอาการวาวเอียง อาการวาวเอียงอาการวาวข่วง เอียง ข่วง หมุนเป็นอาการเดียวกันครับสำหรับอาการวาวเอียงนะครับวาวเอียงข้างครับหมุนไปฝั่งใด สมมุติว่าหมุนไปฝั่งใด ก็แปลว่าวาวเอียงไปฝั่งนั้นนะครับ สมมุติว่า ก็คือผมมาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาชมกันครับอีกเทื่อนึงครับผม เกื้อ ปล่อยนั่นล่ะลมมันซัดไปฟังขุนเฮียงอีหลี เดี๋ยวมานี่ก่อน ลมมันซัดไปฟังขุนเฮียง เพราะว่าหมู่บ้านนี่ผมเรียนอยู่ผลครับป่านนี้ลมมันมาฟังนี่ครับมันเป็นลมหวน อ่ะเดี๋ยวดึงเสียงกล้องให้เนี่ยข้าวหนึ่งเดี๋ยว คนเข้าวาวก่อน อยากหมุนไปแห้ง แค่มันไปโรงพยาบาลเพิ่นเมื่อกี้นี่ ครับ นี่นะครับเราต้องสนว่า มาฟัง ผมกะ ซอยเต็มที่ครับ กับสำหรับคนบ่ฮู้เนาะครับเนาะ วิธีการแก้ว่าวเอียงครับ แต่พอแบ่งปันความรู้กันได้ครับเล็กๆน้อยๆ มันไปแห้งเติบอยู่เนาะ
แห้งเลย
อู้แล้วมันบักเหี้ย
เราสิฮัด
ฮะ มันไปแห้งเติบอยู่เด้ ไปปล่อยบ่องเก่ากัน ก็ขึ้นมาหาเด้อมันจูบแห้งอยู่ดี มา เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับอีกเทื่อนึง ให้เขามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเฮ้ยมันคือเป็นแนวนี้วะโอ้ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลเด้อครับในการถ่ายทำคลิปนี้เลยคลิปต่อไปครับผม ลมแห้งครับบ่ฮู้ว่าจะรอดบ่ เมื่อกี้แห้งเสียวว่าอยากมันปีกหัก เพราะว่า ลมมันแห้งโพดครับมันเป็นลมกระโชกครับพี่น้องมันเป็นลมแบบ มันเป็นลมบ่นิ่งครับ พอคือภาพออกอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ ขออนุญาตวางกล่องก่อนเด้อครับย่านดึงบ่อยู่พี่น้อง เอาบ่ เอา มาหาก่อน มา โอ้ย เร็วเร็วเร็วมาถือกล่อง ครับ ยังอยากยังไปฟังมันอยู่เกือนิดนึงเกืออุ้ยลม ครับ ดึงมาไว้ครับพี่น้องปล่อยลงครับเมื่อกี้นี่ปล่อยเพราะว่าเรา อยากเอียงมาฝั่งนี้นะครับเมื่อกี้ผมสนเข้ามาฝั่งนี้แล้วสนมาหลายเติบครับ แต่ก็อยากกินมาฝั่งนี้คือเก่านะครับเนาะ ก็สิสนอีกครับสนจนให้มันเศร้าเอียงเศร้าหมุนนะครับเนาะ ครับ สนุดังมวลครับขอบคุณหลายๆครับก็มานี่เลยปล่อยนี่เลย เดี๋ยวมาเมืองกันครับอีกเทื่อนึง กันว่า มันหมุนมันอยากถิ่มลงครับเพราะว่าบ่ได้ไล่สูงนะครับเมื่อกี้นี่ไล่ประมาณ50 เมตร ถ้าถือกล่องในข้าวหนึ่ง ปล่อยนี่เลย ครับ เดี๋ยวมาติดตามครับเทปที่3ครับผม3เนาะ ดึงไว้เลย เทปที่3นะครับพี่น้อง สิเป็นยังไง ย้ำมาฟังนี่เดี๋ยวบ่ซื้อนี่ โอ้ลมแบบดีครับพี่น้องลมดีแห้ง คือเป็นแนวนี้ผู้ลมนี่ ลมดี ผิดปกติครับ เดี๋ยวนะครับ เอาป่ะ เอ้ย มา อู้แบบแห้งลม ดึงบ่อยู่ครับแต่เอาไม้คัดไว้ ครับ ลมจะอยู่ช่วงล่างนะครับจักหน่อยครับตอนนี้ผมก็ไล่ปล่อยไปประมาณ250เมตรครับ ครับ ลมบนกับบ่ค่อยแห้งปานใดครับมาเป็นบางช่วงครับ แต่โอเคครับผ่านแล้วครับบ่เอียงแน่นอนครับรับประกันเลยครับตัวนี้ 100% ครับหลังจาก2เทียด
3 7
3เทียดบ่3เนาะ
3
เทื่อแรกไปปล่อยพุ่นเทื่อ2ปล่อยนี่ เทื่อ3ครับ3เทียดจบได้3เทียดเด้อครับเด้อ บ่แม่น2เทียดพี่น้อง คือจะบ่เอียงอะเนาะ
บ่
มาเดี๋ยวเอาลงมา เอาลง เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับบ่าวเจ๋งคนอุบลสิสาวลงให้เบิ่งครับเพราะว่าเอาไว้บ่ได้ครับ ลมเบิดแน่นอนครับ เพราะว่าลมแบบนี้มันจะมาเป็นช่วงนะครับเนาะ ครับอย่ามันไปตกใส่บาดใส่ซาดใส่บะถนนนะครับ ไปรอเลย ลมมันมาฟังนี่แหละ
อืม ชัดอยู่
มันมาชัดปรับกล่องขึ้นมาให้อยู่เพิ่มนะโฟกัสเพิ่มก่อน
อ๋อ
สลับตัวนี้นะ
20
ไปมันเกิด
อ๋อ
ครับพี่น้องครับ เต็มที่แล้วครับว่าจะดึงมาจับเข้าครับมันจับยากครับเพราะว่ามันเป็นลมหวนครับพี่น้องมันเป็นลมกระโชกหรือลมกระชากหรือลมบ่เสถียรครับลมมาเป็นช่วงครับเนาะ คืออยากมากก็มาคืออยากบ่มากก็บ่มานะครับพี่น้องมันบ่คือลมหนาวลมหนาวมันนิ่งนะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวกลับไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณหลายๆครับติดตามตลอดครับครับผม คุณธนกิจครับ ครับ สำหรับว่าวตัวนี้ผมก็ได้แต่งเรียบร้อยนะครับเต็มที่แล้วเนาะครับเนาะ สำหรับใครสนอกสนใจอยากได้งานฝีมือของผมว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องเนาะครับเนาะ ครับเอกลักษณ์ของผมก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ครับพร้อมแบ่งปันให้พี่น้องได้สู่คนครับผม ครับ โอเคครับ นี่ครับสภาพงานว่าวผมครับ ก็ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับว่าวตัวนี้ผมยังบ่ได้อัพลงเพจนะครับ สิอัพลงจักหน่อยล่ะครับเนาะ ครับ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะว่า แบ่งหรือส่งไปให้พี่น้องทางจังหวัดใดครับ โอเคครับ ไผเข้ามาแล้วถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจในการถ่ายทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปให้บ่าวเจ๋งคนอุบลได้เด้อครับ หวังว่าคลิปนี้จะโดนอกโดนใจพี่น้องบ่เล็กก็น้อยครับผม ขอให้พี่น้องทุกคน สุดยอดครับ บ่จักสิบอกว่านะครับ สุดยอดครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันมื้อหน้าครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ